สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
งามไส้ หมออ๋อง หดหู่จรรยาบรรณสัตวแพทย์ ซัดรัฐบาล กรมปศุสัตว์ โกหกหน้าด้านๆ ผลประโยชน์บังตา หมออ๋อง หดหู่จรรยาบรรณสัตวแพทย์ กรมปศุสัตว์ โกหกหน้าด้านๆ ผลประโยชน์บังตา ปกปิด ASF ทำหมูแพง ซ้ำเติมปากท้องประชาชน กังขาเจตนาเอื้อทุนใหญ่ ปล่อยเกษตรกรรายย่อยสูญพันธุ์นายปดิพัทธ์ สันติภาดา สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงสถานการณ์หมูแพงในขณะนี้ว่า ในฐานะอดีตสัตวแพทย์ที่เคยทำงานในอุตสาหกรรมสัตว์มาก่อน ตนทราบดีถึงปัญหาในแวดวงสัตวแพทย์และปศุสัตว์ แต่ไม่เคยรู้สึกหดหู่ใจกับการปกปิดความจริง การระบาดของเชื้ออหิวาหมูแอฟริกัน หรือ African Swine Fever ASF ของกรมปศุสัตว์ขนาดนี้ เพราะความไม่ยึดมั่นในจรรยาบรรณของสัตวแพทย์ ได้สร้างผลกระทบต่อทุกภาคส่วนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นปากท้องของพี่น้องประชาชนที่เศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้ว หลายคนรายได้ลดลงมากจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่กลับต้องมาเจอรายจ่ายที่สูงขึ้นจากค่าครองชีพ ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารเองก็ต้องแบกรับต้นทุน มีจำนวนมากที่ไม่ไหวก็ต้องขอปรับขึ้นราคา ทำให้การค้าขายยากไปอีกบางคนอาจบอกว่าหมูแพง พ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูได้กำไร ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นเลย ทุกเช้าที่ผมไปเดินสำรวจตลาดสดในจังหวัดพิษณุโลก แผงหมูหลายแห่งหยุดขายแล้ว เพราะทนสภาวะขาดทุนไม่ไหว หรือหาหมูมาขายไม่ได้ หมูที่หาได้มีแต่หมูเจ้าสัวที่คุณภาพแย่คนไม่ซื้อ ส่วนหมูฟาร์มที่ยังรอดราคาสูงมาก ตั้งแต่หน้าฟาร์ม ทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีต้นทุนสูง แค่ขายตามต้นทุนยังขายออกยาก เพราะคนเลี่ยงไปซื้ออย่างอื่น แต่ถ้ายอมแบกราคาไว้เอง ก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งบางคนกลั้นใจลองไปซื้อหมูเป็นจากเจ้าสัวมาขาย ก็จริงเหมือนที่เผยแพร่กันในโซเชียล ว่าราคาไม่เป็นมิตร บาทเดียวก็ไม่ลด แม่ค้าไม่ได้เห็นหมูก่อนเลย พอได้รับมาก็เป็นหมูที่มีแต่มัน ขายไม่ออก ส่วนหมูคุณภาพดีเขาส่งเข้าห้างตัวเองหมดส่วนฝั่งเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูไม่ต้องพูดถึงต้นทุนแพงมาตั้งแต่ค่าอาหารสัตว์ แต่พอหมูตายตัวหนึ่งแล้ว ปศุสัตว์บอกว่าไม่ใช่ ASF แต่เป็น พี อาร์ อาร์ เอส จะทำลายหมูทั้งหมดก็กลัวไม่ได้ชดเชย ต้องรีบเอาหมูเป็นชำแหละขายราคาถูก น้ำตาตกในยอมขาดทุนดีกว่าหมูตายยกฟาร์มโดยไม่ได้เงินเลย พอไม่ได้ควบคุมทำลาย เชื้อก็กระจายไปทั่วประเทศ ส่งผลให้มีหมูตายและหายจากระบบไปกว่า ห้าถึงหก ล้านตัวต่อปี ตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเองก็ท้อใจ หากรัฐยังไม่ยอมรับว่ามี เอ เอส เอฟ ระบาดในประเทศ ต่อให้มีเงินกู้สนับสนุนให้กลับมาเลี้ยง ดังที่กระทรวงเกษตรประกาศ เขาก็ไม่กลับมาเลี้ยง เพราะเหมือนหลอกให้เจ๊งรอบสอง เลี้ยงไปก็ตาย แต่ไม่มีคนรับผิดชอบทั้งยังเป็นหนี้ต้องแบกเพิ่ม ตอนนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูจาก สองแสน ราย ลดลงเหลืออยู่เพียง แปดหมื่น ราย ปัญหานี้จะไม่มีทางแก้ได้เลย ถ้าไม่เริ่มจากการที่ภาครัฐยอมรับความจริง นายปดิพัทธ์กล่าวต่อไปว่า ถ้ารัฐบาลยืนยันว่าไม่มี เอ เอส เอฟ ระบาด แต่ทำไมมีมติครม.อนุมัติให้ใช้งบกลางเพื่อทำลายสุกรและจ่ายเงินชดเชย แต่กลับไม่มีเอกสารชี้วัดว่าเป็นโรคอะไร ส่วนการรายงานว่าเป็นโรค พี อาร์ อาร์ เอส ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องถึงกับทำลายสุกรทั้งฟาร์ม ตนติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และเคยสะท้อนปัญหานี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรในยติด่วนด้วยวาจากรณีการแก้ปัญหาโรคลัมปีสกินที่ระบาดในวัวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะหัวใจที่แท้จริงของปัญหานี้คือความบกพร่องในการควบคุมกักกันสัตว์ทั้งระบบ ซึ่งข้อสังเกตและข้อเสนอต่างๆจากสภาผู้แทนราษฎรในวันนั้นจะต้องทำรายงานส่งไปยังรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหา ดังนั้นจะโกหกปิดหูปิดตาประชาชน อ้างว่าไม่รู้มาก่อนไม่ได้ และสถานการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้ว สองถึงสาม ปีตั้งแต่เริ่มพบการตายไม่ปกติของหมูในจังหวัดชายแดน ซึ่งเพื่อนบ้านพบการระบาดของ เอ เอส เอฟ ทั้งเมียนมา ลาว กัมพูชา โดยที่เราเองกำลังเจอปัญหาโรคอุบัติใหม่ในสัตว์จากม้า ตามมาด้วยวัว ต่อมาคือหมู ซึ่งเป็นเชื้อในแอฟริกาทั้งสิ้น ทำให้เกิดคำถามว่ามาตรการการนำเข้า กักกันและควบคุมโรคระบาดในสัตว์ของประเทศไทย โดยกรมปศุสัตว์ยังมีรูโหว่มาก จนทำให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นฮับของเชื้อระบาดในสัตว์จากแอฟริกาหรือไม่ ความน่ากังขาในการทำหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตลอด สองถึงสาม ปีมานี้ สร้างความเสียหายอย่างมากต่ออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสัตว์ในประเทศไทย และกำลังส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างครั้งใหญ่ที่จะทำให้เกษตรกรรายย่อยสูญพันธุ์และเหมือนมีความตั้งใจให้เกิดขึ้นเพื่อเอื้อให้เกิดสถานการณ์แบบนี้โดยทุนใหญ่เสียหายน้อยได้ประโยชน์มาก นายปดิพัทธ์กล่าวว่าการปกปิดการระบาดของ เอ เอส เอฟ ในหมูทำให้ฟาร์มหรือเกษตรกรรายย่อยเลิกเลี้ยงหมูและต้องขายหมูที่รอดออกไปด้วยราคาขาดทุน แต่ทุนใหญ่ไม่เจอปัญหานี้เพราะมีตู้แช่แข็งสามารถชำแหละหมูแช่เอาไว้เพื่อปล่อยสู่ตลาดเป็นเจ้าหลักเจ้าเดียวในวันที่ไม่มีหมูเจ้าอื่นในตลาดได้ได้ประโยชน์ทั้งราคาและไม่มีคู่แข่ง อีกทั้งการไม่มีรายงานการติดเชื้อ เอ เอส เอฟ ในไทยอย่างเป็นทางการ ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้ยังส่งออกหมูได้โดยไม่มีผลกระทบ เรื่องนี้เกษตรกรรู้ โรงเชือดรู้ และสัตวแพทย์ก็รู้ ภาคีคณบดีสัตวแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย สิบสี่ สถาบันจึงต้องทำหนังสือถึงอธิบดีกรมปศุสัตว์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์โรคระบาดและการควบคุมโรค โดยในหนังสือยืนยันการพบเชื้อ เอ เอส เอฟ ในซากสุกรที่ส่งชันสูตรโรค และระบุว่าได้รายงานการตรวจพบโรคต่อกรมปศุสัตว์ตามข้อกำหนดของพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมทั้งขอให้กรมปศุสัตว์ควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นแก่เกษตรกรและอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรในประเทศไทย ข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลยังยืนกรานว่าไม่พบ เอ เอส เอฟ แบบนี้จึงไม่รู้ว่าทำไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้ใครกันแน่ แต่เท่าที่รู้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแน่นอน ภาคีคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยทำหนังสืออย่างเป็นทางการขนาดนี้แล้ว รัฐบาลและอธิบดีกรมปศุสัตว์ยังยืนยันไม่พบเชื้อ เอ เอส เอฟ ในประเทศไทย โกหกหน้าด้านๆ ผลประโยชน์บังตาบนความเดือดร้อนแสนสาหัสของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ